น่าจะกินอ่ะกินไม่ได้โลกนี้กินไม่ได้
เอ้า
เดี๋ยวผมมา
อืม เออเออยืนนี่ก็ได้
ยืนแล้วจะเตะนะ
เออ
ตาทอง เลิงล่าขนาดไหนแล้ว
เก่งมากเลยเนี่ยถ้าเป็นลูกคนอื่นมันจะมันยัง
อะจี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  อะจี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  โอ้ย เนี่ยหล่อเลย หล่อเลยเปิดข้างวะ เปิดข้างหล่อเลย
รอ
จับสายอีกเอาเอาจับสายอีกเอา
ค่ะ เอา
เอาเอาเอา
พอแล้ว
ไม่เอาลูกปล่อยปล่อย
เอาเอา
ไม่ไม่ทำแรง
อืมสุดยอดสุดยอด อเมริกัน
ขอผ่อนคลายไป เอ้ย <laughs> เก่ง
พออุ้มบ่าวล็อกอุ้มบ่าว
ว้ายอะไรตั้งอยู่ตรงกลางนะลูก
เปลี่ยนท่าหน่อยสิ เปลี่ยนท่าหน่อยสิ
อุ้มบ่าวเลยจะถอยหลังนิดนึง เออนั่น
ไม่มองนู่นมองแม่นี่มองแม่นี่
นี่ Folk'Song ทางนี้ลูก ทางนี้ลูก ให้มองกระจกเอ้ยไม่ได้นะ ได้ปะ
ไปนะ จิบเรียกลูกครับ แล้วก็เจียเลย
อ๋อเหรอจุ๋มโอ้ยดินดินสงสัย
หล่อว่ะใครเนี่ย
มันเคยเล่นปัตตาเลียนหน่อยได้ยินเสียงดีดีดีคืออะไร
หือ หือ อะไรวะ ว้าย อะไรอะลูก ยิ้ม
โตมานี่หล่อเหลือพ่อคนนั้นนะโอ้พ่อนี่ที่ซ้ายแล้วเนาะ พ่อสู้บ่ได้เลยเนาะ
คันอาบน้ำไหม อืม
โอ้น้ำ